วันนี้สายสืบพลอยปลาทองของเราค่ะเขาก็จะไปดูว่าหนุ่มๆเดี๋ยวมีการแบบว่าฟิตร่างกายนะคะรวมถึงว่าซ้อมคอนเสิร์ตยังไงบ้างถ้าอยากรู้แล้วว่าจะน่ารักขนาดไหนเนี่ยไปดูเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะบก อะไรนะคะ หมายด่วนเหรอคะซ้อมคอนเสิร์ตเต๋ากับคชา โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรีบไปค่ะ
What happens in Vegas?
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเกือบมาไม่ทันแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่นี่เลยหน้าห้องซ้อมค่ะ คอนเสิร์ตเต๋าของคชานั่นเอง Let's Fight หรือไฟเอาเป็นว่าตามพลอยเข้าไปคุยกับเขาข้างในกัน อุ้ย ดังมาหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะตามเขาไปพูดคุยกันตอนนี้ปล่อยให้เขาไปฝึกซ้อมเต้นกันก่อน เดี๋ยวมาพูดคุยกัน โอ้โห วันนี้ปลุกมาถึงนี่เลย เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้เห็นเต้นกันยิบ
โอ้โห ก็วันนี้มาซ้อมเต้นนะครับที่ออฟฟิศของเราเอง
ครับผม
ก็เป็นไงฮะ
อย่างที่เห็นนะฮะเอวแทบหลุด
เมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
รับแซบครับผม
เป็นไงอะท่าเต้นพอไหวไหมอะ
ก็พอได้ฮะจริงๆเราอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ปรากฏก็ทำได้
เต๋าโดนอยู่คนเดียวเลยนะ
ได้โดยเต้นผิดจังหวะ เต้นเร็วไปหน่อยนะฮะ ยกเร็วไปหน่อย
พอจะสอนท่าเต้นเขานิดนึงได้ไหมอะ
ครับ แซ่บกันหน่อยน้องครับ
รับทราบหน่อยสิว่าพี่โสดครับ
เชิบเชิบเชิบ
เห็นบอกว่านี่เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่3
ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 แล้วก็อย่างที่เห็นกันเรา ทุกๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเราก็มีเต้นอะไรกันแบบนี้กระจายแน่นอนครั้งนี้ก็จะมีเหมือนกัน
บางความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้เรามีอะไรมาให้
ก็ โชว์ครับอย่างแรกโชว์เลยจะมีโชว์ไฮไลท์ของเรานะครับแล้วก็ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรก็ไปชมกัน
เราจะมีแขกรับเชิญทั้งสองฝั่งของฝั่งเต๋าก็จะเป็นพี่ก๊อฟพิชยะ
กับพี่ออมสุชานะครับผม
ของผมก็จะเป็นพี่วงลิปตาครับพี่แทนกับพี่คัตโตะรับรองว่าตลกกันบนเวทีแน่นอน
คอนเสิร์ตนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วทำไมเอ่ยเบื่อขี้หน้ากันหรือยังไง
พูดความจริงไปเลย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบพักก่อน พักแป๊บหนึ่งอะไรพักยกหน่อยอะไรเงี้ยก็คือออกไปหาประสบการณ์ออกไปทำงานของแต่ละคนที่ตัวเองชอบก่อนดีกว่าไหมอะไรก็กลับมาเพราะตอนนี้เรามีทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าถือว่ามีคอนเสิร์ตเดี่ยวล่ะจะมีไหมมีสมมุติว่าไหนมีคอนเสิร์ตเดี่ยวจะชวนกันมา
ถ้าสมมุติว่ามีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นคุณชวนผมไหม
ชวนอยู่แล้วชวนอยู่แล้ว
ชวนฮะชวนอยู่แล้วเพราะว่า
เสียม
เหมือนถ้าเรามีคอนเสิร์ตเดี่ยวมันก็เขาก็เคยเป็นเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้
อย่างที่ว่าอะไรก็คือออกไปหาประสบการณ์แต่ละคนก่อนถ้าพร้อมก็มีโอกาสก็ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ก็แบบก็บอกไว้ก่อนปีหน้าคงไม่มีแล้วอะไรเงี้ยครับ
แฟนคลับล่ะคะว่า
What happens in Vegas?
จะได้
จะได้มีหลายๆฝ่ายโอดโอยมาจะครั้งสุดท้ายจริงเหรอนู่นนี่นั่นแบบมีต่อเถอะหลายๆอย่างครั้งนี้ห้ามพลาดไง
จะได้เห็นกันเมื่อไหร่คอนเสิร์ตนี้
2 พฤศจิกายนครับผมบ่าย 2 โมงตรงที่ BCC Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
รอบเดียวเหรอคะ
รอบเดียว
รอบเดี หมดอดห้ามพลาดนะเนี่ย
ก็ถึงบอกไงว่าใครที่บอกว่าครั้งหน้ามันไม่มีแล้วจะทำยังไงก็ต้องมาดูครั้งนี้ครับ
ไม่มีแผ่นขายด้วยนะครับ
ไม่มีครับ
สดๆเท่านั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีโทรศัพท์เข้ามาฮัลโหลฮัลโหลพี่สาวโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปพี่สาวไปแล้วนะคะพี่สาวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะพี่
เอาละครับผมตอนนี้ก็นะฮะพิธีกรเราได้ลาออกไปแล้วนะครับ จ้างคนใหม่ได้นะฮะตอนนี้เราก็ว่างนะเราว่าง
เราพูดเก่งทั้งคู่นะครับผม
เป็นไงคะเขาแบบว่าการันตีมาเลยนะว่าสนุกอย่างแน่นอนก็แฟนๆของเขานะคะ
ค่ะ
ไปเจอกันได้ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่ BCC Hall เซ็นทรัลลาดพร้าว
ใช่แล้ว
รีบไปเลยนะเชื่อว่าต้องสนุกมากๆแน่ๆเพราะว่าคู่นี้เนี่ยแฟนคลับเขาก็เยอะแล้วเขาก็เป็นคู่จิ้นที่แบบ โอ้โห มีผลงานร่วมกันมาโดยตลอด
ขอบอกด้วยว่าครั้งนี้นะคะ จะเป็นคอนเสิร์ตคู่จิ้นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วด้วย
โอ้ย
ห้ามพลาดเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้มาถึงภารกิจซุปตาประจำสัปดาห์ของเราแล้ว วันนี้พาคุณผู้ชมไปถึง